โยมเรียนปฏิจจะเนี่ย ศีลพจน์เนี่ยศีลปตุปาทานศีลพจน์บวกอุปทานที่เกิดจากอะไร เกิดจากตัณหาอุปทานเกิดจากตัณหาซึ่งอยากได้สุขอยากพ้นทุกขเวทนา แต่สุขทุกขเวทนาไม่ใช่เขาทำไม่ใช่เราทำแล้วมันจะไปอยากก็จะไปก่อศีลพจน์ประหลาดประหลาดไหม เห็นไหมโยมมันก็หายจริงมันเข้าใจทันทีแล้วอ๋อ เขาไม่ได้ปฏิบัติด้วยตัณหาแต่โยมก็พบว่าการปฏิบัติเป็นสติปัฏฐานสี่ทั้งหมดที่ท่านตรัสเนี่ย ตามดูกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม เพื่ออาศัยเป็นที่ตั้งแห่งรู้อาศัยเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกรู้เพื่อไม่เป็นที่อาศัยของตัณหาอุปทานเพราะตัณหาอุปทานไม่มาเข้ามาภพชาติก็ไม่เข้ามาอุปทานน้อยลงภพชาติก็น้อยลงที่เวลาโยมปฏิบัติมันจะอยากไหมทีนี้ ดูลมหายใจเนี่ยอยากได้อะไรไหม มันแค่อาศัยให้ตัวรู้มันอยู่เพื่อไม่ให้ตัณหาอุปทานมันเข้ามาแต่มันไม่ได้อยากเป็นผู้วิเศษนะโยมเพราะไม่มีไม่มีผู้วิเศษมันมีแต่กระบวนการธรรมชาติว่าถ้าทำสิ่งนี้อีกสิ่งมันก็ไม่เข้ามาเห็นไหมโยมคือถ้าตัวรู้มันมันอยู่ตรงนี้ไอ้ตัวไม่รู้หรือตัวอวิชชาหรือตัวตัณหาอุปทานจะเข้ามาไม่ได้ มันก็เพราะว่ามันก็ปกตินี่ไงโยมโยมรู้ว่านิพพานมีชื่อว่าปกติ โยมจะเอาอะไรอะปกติไม่มีราคะโทสะโมหะไม่พออีกเหรอ ไม่โยม แล้วทุกข์มันจะมาจากไหนอะถ้าปกติน่าจะมาผิดปกติสิอยู่ๆก็โลภขึ้นมาอยู่ๆก็มีราคะขึ้นมาอยู่ก็มีโทสะขึ้นมาอยู่ๆก็มีโมหะขึ้นมาถ้าอาศัยลมหายใจเนี่ยเป็นที่ตั้งแห่งรู้เนี่ยเพื่อไม่ให้ตัณหาอุปทานเข้ามาแค่นี้ไม่พอเหรอโยม แต่ถ้าไม่รู้จักมันจะมีตัณหาอุปทานในการปฏิบัติแล้วก็นึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะมีแสงอรุมิไลท์ไหม เคยเกิดเคยเกิดแสงอรุมิไลท์ไหม รู้จักไหมแสงอรุมิไลท์ ก็แสงอะไรก็ไม่รู้ไง แสงอรุมิไลท์แสงอะไรก็ไม่รู้ โยมไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเกิดแสงอะไรเลยก็บอกเดี๋ยวจะมีแสงอรุมิไลท์แสงอะไรก็ไม่รู้ที่ยินแต่เล่ามาตำนานแล้วก็รอแสงอรุมิไลท์อยู่เนี่ย